สวัสดีครับ วันนี้น้องจริงใจ จะมาแนะนำบริการดีๆจากสยามคูโบต้าที่จะทำให้การเรียกรับบริการจากช่างของสยามคูโบต้ากลายเป็นเรื่องง่าย กับระบบนัดหมายงานบริการออนไลน์นั่นเองครับ แล้วระบบนัดหมายงานบริการออนไลน์คืออะไร ใช้งานอย่างไร มาครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ระบบนัดหมายงานบริการออนไลน์ คือบริการนัดหมายช่างบริการจากสยามคูโบต้าผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ขอเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถเข้าถึงบริการนี้ได้ง่ายๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการนัดช่างล่วงหน้าสำหรับบริการตรวจเช็ค เปลี่ยนถ่าย หรือแจ้งซ่อม โดยสามารถเลือกวันและเวลาได้ตามความสะดวก ลดความกังวลเรื่องค่าบริการ เพราะเราช่วยคำนวณค่าใช้จ่ายเบื้องต้นให้ และยังเลือกรับสิทธิประโยชน์มากมาย ตามสินค้าที่คุณเลือกใช้บริการ ทั้งหมดนี้ครบจบภายใน ห้า นาที และยังสามารถติดตามสถานะงานตลอดการรับบริการผ่าน ไลน์ Official ของสยามคูโบต้าครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเริ่มใช้งานกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเพิ่ม ไลน์ สยามคูโบต้าเป็นเพื่อนกันก่อน ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับสยามคูโบต้า สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ จากนั้นเมื่อเราเป็นเพื่อนกันแล้ว ให้กดที่นัดช่างล่วงหน้าผ่านบริการออนไลน์ คลิกลิงก์ด้านล่าง กดปุ่มอนุญาต ระบบจะพามาที่หน้าลงทะเบียน ลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของสินค้าครับ จากนั้นระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปทาง เอส เอ็ม เอส นำรหัสนั้นมาใส่ ตั้งรหัสเป็นเลขหกหลักสำหรับใช้งานครั้งถัดไป เลือกรับการแจ้งเตือนแบบตัวต่อตัวจาก ไลน์ Notify เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือน จากนั้นกดเห็นด้วยและเชื่อมต่อ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าลงทะเบียนสำเร็จครับ แต่หากเกิดกรณีลงทะเบียนไม่สำเร็จ ติดต่อสายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักหน้าตาของระบบนัดหมายงานบริการออนไลน์ครับ ตรงนี้จะมีให้เลือก สาม เมนูคือ ขอรับบริการ สถานะบริการ เช็คราคาเปลี่ยนถ่าย ให้เลือกเมนูขอรับบริการ ระบบจะพาไปที่หน้ากรอกที่อยู่ที่ต้องการขอรับบริการ จากนั้นเลือกประเภทและรุ่นรถ เลือกรายละเอียดการขอรับบริการที่คุณต้องการได้เลย ซึ่งตรงนี้หากเป็นการแจ้งซ่อม คุณสามารถแนบรูปภาพหรือวิดีโอ และระบุรายละเอียดอาการเสียได้เลย เพื่อให้ช่างบริการสามารถประเมินงานก่อนเริ่มงานได้ นั่นจะทำให้การเข้ารับบริการของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ จากนั้นเลือกผู้แทนจำหน่ายที่ใกล้คุณ เลือกวันและเวลาที่ต้องการ โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่า หากคุณเข้าระบบมานัดหมายก่อน สิบสองนาฬิกา จะสามารถเลือกนัดหมายได้วันทำการถัดไป หากคุณเข้าระบบมานัดหมายหลัง สิบสองนาฬิกา จะสามารถเลือกนัดหมายได้ในอีก สอง วันทำการ ตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดการแจ้งขอรับบริการอีกครั้ง และกดยืนยัน เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นการนัดหมายงานบริการออนไลน์ของสยามคูโบต้าแล้วครับ และสามารถเข้ามาตรวจสอบสถานะการขอรับบริการได้ตลอดเวลาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือที่เมนูสถานะการบริการ และเมื่อได้รับบริการเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดประเมินความพึงพอใจในการเข้ารับบริการ เพื่อให้สยามคูโบต้าได้พัฒนาการบริการต่อไปครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับระบบนัดหมายงานบริการออนไลน์ของสยามคูโบต้า ง่าย ครบ จบ รวดเร็ว ที่สำคัญเข้าใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต